ค่ะมาดูเลขธูปนะคะ ที่จุดขอปู่ในวันนี้นะคะโอ้โหตัวเลขชัดและก็ใหญ่ด้วยนะคะ โอ้เลขสวย
ว่า เชื่อว่ามันต้องมีคนที่มาฝึก
327โอ้โหเลข สวยแล้วก็ชัดใหญ่ด้วยนะคะ จุดขอปู่ในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มี ปู่ปราสาทพันปีนะคะ ที่ศรีขอรภูมิแล้วก็ ปู่อนุชิตอาจารย์อนุชิตนะคะ ก็ได้เดินทางมา โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ มาตามความฝัน อ๋อไม่ฝันสิท่านผู้ชมเห็นจริง ๆนะคะ อันนี้คือที่ปู่ปราสาทบอกนะคะว่า เห็นหลวงปู่สวงจริง ๆนะคะ เมื่อตอนเช้า
บ้านบอนมอก
เปิดร้านแล้วนะคะ ก็
อืม
ปู่บอกว่าให้ไปให้ไปนะคะ
ฮะ
ให้มาที่นี่ก็เลยต้องมานะคะ
อ๋อ
ប្រាប់ទៅថា បើលេខចេញលេខណាគេមកទិញលុតរីទៅ
อ๋ออ๋อ
ซึ่ง
327ទៅទិញ
ที่ตรงนี้นะคะก็เป็น
โนบ้านเลขที่มาวีลาวันก็อะไร
ร่างของ หลวงปู่สวงนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่
สองเจ็ด
គេទិញមិនបានเลย
บัวเชษนะคะ
อืม ไอ้นี่ก็27จุดถูก
ចុះភ្នំលើងភ្នំ មើលមីកើសគុំកូនមើលភ្នំបែកតសេញ៉ាងើយដល់កំលេងខនលោកតាង កូនប្រុសងាកូនស្រីមួយឆ្ងាយនេះណា មកដល់កទួមលោកតា អើយខនកូនងាតង់ប្រុសតង់ងាស្រី លោកអូមូអុយមូលីងស្គាល់ពទាស្គាល់ស្មេង ស្គាល់ស្រុកស្គាល់ស្រែអើយ កំលែងខនលោកអូគឺយមង គួនចៅមិនដេញទៅលើយណា បានត្រែងលអូគឺយនៅនេះញ៉ាណា អើយ គូនប្រងាអុយរាប់មកដេញដល់ហើយបានល្អគឺយនៅ พังใหญ่พังตา เงย กนงปรีเนียนาปีเดิม น้องสรกงาตาปิงสรกจาเรนา โกนโอคือเดินโมบานเตรนีญานา កូនប្រងារាប់ដេញ្ញាផងអូយកូនម៉ូតង់ប្រុសតង់ស្រីបានសកលគ្នានេះហើយអានើយអាយគូនប្រុសស្រីមកលីងមកសើចស្ដាប់ឌឺកូនចៅតង់អស់នេះឯងណាបានផ្លូវល្អគយដើរនេះឯងណាមោហោមោសមាមោហោមោភាសាបានណាត្រែងមានរបស់ជាងផែនដីនេះណែណាល្អបានមនោពីដើមនេះឯងណាពីខ្មែរនេះឯងណាលើងមកពីដើមវាមានតែដកវាមានតែព្រីបានត្រេងស្ងាត់ណាស្រួលលោកអើយមโนបានណាត្រែងស្ដាប់ឌឺកូនចៅពីនេះណែណាអូយសាងវៀងវាងលោកអូទុកនេះញ៉ាណាបនត្រេនឯងណាលោកអូគឺណូบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาเราตุปรัง
จับปุ่มตลาด
ปูฝันไหมนะครับงวดนี้
เมื่อ เช้าปู่ให้เห็นเลยว่าให้มาหาปู่อยู่ตรงนี้มั่งให้รู้จักบ้านพี่น้อง
อ๋อ อืม
ให้พี่รู้จักบ้านพี่น้อง ท่านให้มาแต่เมื่อวานมาไม่ได้
อืมก็เลยได้มา
กันท่านบอกว่าเหมือนหลวงปู่มาปฏิบัติ ท่านมาปฏิบัติในดงในป่าแต่ก็มีเพื่อนฝูงมา
จ้ะ จ้ะ
มานั่งมาคุยกันบางองค์ก็เอาของมาไว้ในดินไม่ได้เอาไป
จ้ะ
ใต้นี่มีของดี
ใต้นี้
ใต้นี้อ๋อ
อ๋อ
บอกให้ แต่มันนานมากอะ
จ้ะ
นานมาเรายังไม่เกิดมั้ง
ไม่เกิดมา
แต่ว่าเหมือนแต่ก่อนเหมือนพี่เขาบอกว่า พี่ลูก ลุงเนาะเขาก็ได้แฟนคนบ้าน
จ้ะ
ที่นี่นะ
จ้ะ
เขาว่าเห็นหลวงปู่แต่ก่อนก็วิ่งหนีกลัว พี่สาวนะ
ค่ะ
ว่าหลวงปู่จะไล่จับ สาวๆ
จ้ะ
กลัววิ่งหนีมาเอ้ยพี่กลัว
<laughs> พากันกลัว
หลวงปู่มาก
เผื่อท่าน
แต่เขาเคยเห็นเนาะ
จ้ะ
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นเนาะ
แต่ ถ้าหลวงปู่จะจับก็หมายถึงท่านจะสะเดาะเคราะห์ใช่สะเดาะเคราะห์
เพื่อเราเป็นโรคอะไรเขาจะจับให้ใครมีโรคอะไรสะเดาะเคราะห์ให้
ใช่
คนก็กลัวเนาะ
คนก็กลัว
นี่แกก็ยังอยู่ทุกวันเนี่ยขี้เผื่อ
จ้ะ
อ๋อ
บางเพื่อเสาะเนี่ยใน เมียกลัวอะไร
ไม่กลัว
ได้มาถึงที่ ปู่ให้มาที่นี่ วันก่อนไปกับหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่ให้
คือ
หลวงทวารหลวงทวาร
หลวงทวาร นี่ไง
นี่ไงก็เลขยังอยู่เหมือนเดิมไหมกับปู่
ก็มาปูฟ้าถวายปู่เมื่อกี้
ก็
หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
1 1แต่เป็น194 1 194
ก็ดูเอา
ดูเอา
194
พลิกก็ได้164
ใช่ค่ะ
194 64 94
หนึ่งมี10นะ
ก็19เหมือนเดิมเลขปู่ล้วงทวาร
9 9กับ 4 1มาบนมาล่าง
ก็ปู่บอกว่าล้วงทวารหลวงปู่
หลวงทวารปู่อย่างเงี้ย
ปู่ให้อะไรนะ19จะได้19
ก็ นี่เมื่อเช้าซื้อไว้แล้ว เนี่ยซื้อขึ้นซื้อ19 18 28 29ก็ว่าไป
981
มันแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ นี่ครับปู่อย่างน้อยก็ได้มาที่นี่
จริงๆอ่ะท่านให้เห็นจริงๆได้เห็น
ค่ะ
ในภาพเลยนะ
ในภาพนิมิต
นะเปิดร้านแล้วนะเปิดร้านผ้าม่านแล้ว
โบราณแล้ว แล้วนึกเห็นเลย
ฝันไม่ต้องฝัน
ก็ พอโทรหาทางนี้ปุ๊บ
มันไม่ได้ฝันอันนี้
เห็นภาพออกมาเลยเห็นหลวงปู่ที่นู่นน่ะที่วัดตะเปลืองน่ะ
จริงๆเลยเห็นภาพ วัดอะไรนะคะ
วั
วัดตะเปือง
ดไออุทยานนะ
พุทธอุทยาน
พุทธอุทยาน
อ๋อที่เราผ่านป้าย
เห็นปู่ที่นั่นเรียนองค์นี้แหละ
นู้นอ่าน จ้ะ
องค์นี้เลย แต่ก่อนใส่แว่น ไปวันนี้ไม่เห็นแว่นเพราะหลวงปู่ว่าให้ไปถึง หลวงปู่ใส่แว่นมั่ง ที่แรกก็ไม่รู้นะแต่ก่อน เดินหาจนโอ้ไปถึงที่นู่นโอ้เขาใส่แว่นให้แกเนี่ย
ใส่แว่น
<laughs> ตกใจโอ้
หลวงปู่
ตามหาตั้งนาน
รูปปั้นใช่ไหม
รูปปั้น
รูปปั้นแต่ใส่แว่น
เขาใส่แว่นให้ตอนนี้เขาถอดออกแล้วเนี่ยเนาะก็ถอดแว่นมันออกแตกเลยเนาะ วันนี้โอ้เสียดายจน ก็เลยไปไหว้กันไป
ครับก็คือปู่อยากได้
เลย
รูปหลวงปู่ตรงนี้ไม่มีเนาะมีแต่เอ้ยไม่ใช่ รูปเหมือน แต่รูปภาพมี ปู่ก็อยากได้นี่รูปเหมือนหลวงปู่ก็มี
เอาบ้านกระตัวทำไมสั้น
บ้านรวมสมัยสั้น อ๋อต้องรอกระท่อมใหม่ก่อน
ก็จะเติม ก็มา
คือกระท่อมแบบนี้ก็คือไม่ถาวรเนาะ
ไม่ทบแต่เอายูสเบลได้ดิ
จ้าสบาย
มัน
อยู่สเบา
มันยั่วจ้า
อยู่สั่งซีม
เอายา
มันยั่วเต้
รับเฮยเท่ายูสเบลแต่เอา
คา
ก่อนนุกก็สบายแหละ
อ๋อ
<laughs> ที่แรกนุกก็ทำสบายแหละเล็ก
ฝันไหม
บอกโทรบอกลูกชายให้มาเฝ้าร้านให้พ่อนะพ่อจะต้องไปแล้ว
ไม่ไปไม่ได้
ครับพ่อไม่ไปไม่ได้มันต้องมา
ก็เลยต้องมาจ้ะ
อันนี้ฝันหรือว่าเห็นเลย
ไม่ฝันแล้วเห็นเลย
ๆเห็นเลย
เห็นเลย
เห็นในยานเลยนะมองเห็นเลยอ่ะ
มองเห็นเลยอ๋อ
ภาพลงมาเลย
ภาพลงมาเลยมันจะมาไม่นานเนาะภาพจะมาไม่นาน
จ้ะ ปึ๊บ
แบบเหมือนเราใช้หนังอ่ะ
จ้ะ
พอให้เห็นแป๊บนั้นก็ขาดกันมาเลยก็มาเลยยังไงก็ต้องมาที่นี่วันนี้
ครับ
มาก็เจอพอดี
ก็คิดว่าทางนี้จะอยู่บ้านหรือเปล่าเนาะจะเจอไหมเนาะก็ไม่เคยมา
มาพอดีเป๊ะเลยดูดิ
มาพอดีเป๊ะ
ไม่ดูแล้ว
เป๊ะเลยไม่มีคลาดเคลื่อน
จอดปุ๊บเข้าบ้านปุ๊บปูอนุชิตเรียกใครเนาะเปิดประตูเห็นหลังๆเอ๊ะปูมา
อืม
เห็นไหม
เป๊ะเลยดูซิมาเหมือน
โดยที่ไม่มีเบอร์
โตเลย
นัดกันเลย
โทรอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีการรอไม่เกินเลยอ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็พูดถึงว่า
อ๋อนี่
สัมผัสแล้วนะตรงนี้
ค่ะ
ท่านว่าท่านสมัยก่อนมันเป็นป่า
จ้าใช่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นป่าแบบสมบูรณ์นะ
จ้า
ทีนี้เวลาท่านมาปฏิบัติมันเงียบสงบแต่ฝั่งนู้นมันจะเป็นมีห้วยมีอะไรมีน้ำอะไรนะ
จ้า
ท่านว่ามาพากันมาปฏิบัติถือศีลก็ มานั่งพักมานั่งกินตรงนี้
ค่ะ
เป็นสำนักอยู่ตรงนี้
จ้า
แล้วก็ไปต่ออีก
จ้าเป็นที่จุดพัก
ไปไปมาก็ที่มาตอนหลังก็มาพักอีก
มาพักอีก
นี่แหละ
เรื่องราว
เพราะท่านบอกทางนี้ว่าหลวงปู่จะอยู่แต่ในป่าวัดของหลวงปู่
จ้า จ้า
ไม่ได้อยู่เป็นวัดเป็นวาอารามนะ
ในป่า
จ้า
บอกมาหลายปีแล้วหลวงปู่จะอยู่ในป่านะลูก หลวงปู่จะดูแลคนปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าวัดของหลวงปู่อยู่ในป่า แต่ ท่านบอกมานานแล้วนะเป็น10 ปีแล้ว
ครับ
ถ้าเราอยู่ในป่าปฏิบัติอยู่ในดงป่าถ้าเรามีเหตุอะไรหลวงปู่จะมาช่วย